อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ทีมงานช้างป่า จะพามา ดูช้างของทีมงานช้างป่าที่มาเข้างานวันนี้นะครับ มีหลายเชือกนะครับเนี่ยโอ้ เต็มเลยครับ เต็มเลย ตอนนี้เต็มเลยครับ เต็มเลยครับเนี่ยนี่ก็พายลำใหญ่พังเพชรมณีนะครับ พังเพชรมณีพายลำใหญ่ พังมะลินะครับ ทีมงานของทีมงานนะครับ เนี่ย ของทีมงานทั้งหมดเลยนะครับ สังกัดทีมงานช้างป่าทั้งหมดนะครับ นี่ก็ คุณตาสอนนะครับ จับจริงออกจริงจากป่าจริงนะครับ รุ่นสุดท้ายของการจับช้างป่านะครับ ตาได้ออกจับช้างป่าจริงนะครับ แต่ตายังไม่เคยเปิดเผยหน้าที่ใดนะครับ เพิ่งเปิดเผยตัวกับทีมงานช้างป่านะครับ ประสบการณ์เยอะครับ จับช้างป่าจากประเทศพม่าครับไปคล้องอยู่ที่ประเทศพม่ามาก่อนครับ อ่า พอเสร็จจากรุ่นตาก็หมดการคล้องแล้วครับ ไม่มีแล้ว ตาสืบทอดมาแต่สมัย ตา พระครูครูบาเท้านะครับ ครูบาเท้าคือ เป็นรุ่นครูบามากคนละครับ สมัยเมื่อก่อนนะครับ อ่าเป็นทวดของผมเองนะครับอ่าทีมงานของเราเนี่ยช้างของทีมงานนะครับ สักวันหนึ่งจะไปหาเวลาไปสัมภาษณ์คุณตานะครับ ผม เพราะว่า ยังไม่ได้เวลาไปสัมภาษณ์คุณตาเลยต้องหาเวลาดีไปสัมภาษณ์คุณตานะครับ ตอนนี้ อ่า ครับผมก็ท่านเข้ามาแล้วก็ค่อยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับ งานจะเริ่มแล้วครับ อ่าขอบคุณครับผมที่เข้ามาตามสวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ ก็พามาชมการถ่าย ภาพนะครับ ขององค์โครงการโฆษณาจักรตอนนี้ช้างก็ทยอยกันเดินกลับแล้วนะครับ เสร็จภาระแล้วนะครับ เสร็จภารกิจตอนนี้แล้ว เหลือช่วงบ่ายสามนะครับ นัดกันอีกทีที่แม่น้ำชีนะครับ ผม อ่าตอนนี้ช้างก็ทยอยเดินกลับมา เดินกลับขึ้นมา ก็ที่พักแล้วนะครับ ช้างก็มีทั้งหมดหลายเชือกนะครับ อ่าน้องลำไยนะครับ ตัวนี้ น้องลำไยทีมงานช้างป่าครับ อ่านี่ก็พังมะลิครับ อ่า อ่า เข้าคุณตานะครับ คุณตานี่ก็เคยออกป่าจับช้างจริงนะครับ ช้างเยอะครับกำลังเดินขึ้นมา ทยอยกันขึ้นมาเต็มเลยครับตอนนี้ คือการถ่ายภาพเมื่อกี้ก็ช่างภาพก็มีเยอะมากเลยครับ ช่างภาพ ช่างภาพเยอะมากครับตอนนี้ เอาตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเราก็สามารถถ่ายภาพได้ เพราะว่า เราไม่ได้ไปถ่ายภาพตอนที่เขาทำการ แสดงการอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าถ่ายตอนนั้นเขาก็จะว่าเราได้นะครับ เพราะว่า เขาห้ามตอนนี้คือเสร็จจากภารกิจแล้วเดินพากันเดินกลับบ้าน ก็ถ่ายได้ครับตอนนี้ ถ่ายได้ นี่นะครับเนี่ยทางงานยาวนี่คือถ่ายสะเพาทองครับ น้องพลอยของเราครับ ทางน้องพลอย อ่าตาพุทธนะครับนั่นนะ ตาพุทธครับ ช้างทยอยมาเยอะมากเลยครับ ช้างประมาณร้อยกว่าเชือกครับ เยอะครับตอนนี้เดินสองฟากทางเลยครับ เดินมาทั้งสองฟากทางครับตอนนี้ช้าง ช้างเยอะครับ เขาก็มีข้าวมีน้ำแจกให้กินครับ วันนี้ก็อีกประมาณ บ่ายสามก็ จะไปรวมกันอีกทีที่แม่น้ำชีครับผมแม่น้ำชีจากตรงนี้ไปแม่น้ำชีก็หลายกิโลนะครับ ประมาณ สามสี่สี่กิโลกว่าๆนะครับตอนนี้ อ่าก็มีข้าวมีน้ำแจกให้ช้างทุกเชือกครับ อ่าตอนนี้ก็พลายแก้วตาแก้วของเรานะครับ ตอนนี้ นี่ก็ทาง ทองแดงครับ อ่าแล้วแฮปปี้ครับ นี่ก็พี่ชายต่างแม่ของสีจันทร์ครับ จันทร์สวยนี่ก็พลายทุกครับสูง ใหญ่ ช้างสูงครับตัวนี้สูงมากกว่าเพื่อน นี่ช้างสูงอยู่ใน โครงการของเรา ประมาณ สามสี่เชือกครับที่สูงก็คือหนึ่ง ก็ พลายฟลุกสองทันใจสามทองใบสี่มอสนะครับพลายสมพรนะครับ ช้างสูงมีอยู่หลายเชือกครับ ช้างก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆครับ ทยอยตามกันมาเรื่อยๆตอนนี้ ช้างเยอะครับ ช้างเยอะมาก ก็พากันมาแต่เช้าครับบางคนก็มาตั้งแต่ หกโมงครับเพราะว่างานเขาเริ่มแปดโมงก็มาบางคนหกโมงเพราะว่าทางบ้านอยู่ไกล ก็ยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำกันครับก็มาแต่ทางโครงการเขาก็เตรียมข้าวเตรียมน้ำไว้ให้อยู่ครับอ่าแดดก็ร้อนนะครับวันนี้เห็นใจเนาะคน นั่งตากแดด แดดก็ร้อน ตากแดดนะครับวันนี้ อ่า เนี่ยครับชุดชาวกุยคล้องช้างสมัยโบราณเพราะว่าสมัยโบราณ เขาจะไม่มี เสื้อผ้าใส่ในการคล้องช้างเขาจะใส่ชุดก็คือผ้า สโลงตัวหนึ่งแล้วก็ผ้าขาวม้าผืนหนึ่งนั่นแหละครับ ไว้ เข้าป่าคล้องช้างไม่เหมือนว่าสมัยแต่ก่อน ไม่มีเสื้อผ้าใส่ดีๆครับก็ใส่อย่างนี้นะครับ ปู่ย่าตาทวดพากันปฏิบัติกันมา อ่า ปู่ย่าตาทวดเนี่ยก็รถโครงการครับวิ่งส่งน้ำส่งข้าว ส่งน้ำส่งอะไรนะครับ อ่า ก็ กำลังขึ้นมานะครับ ทยอยตามกันมาเยอะเลยตอนนี้ช้างช้างเยอะมากครับ มีหลายเชือกมากเลยครับตอนนี้ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นหน้ากันหมดนะครับช้างวันนี้ มีหลายเชือกครับ อ่า ท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกด แชร์กดไลค์กดติดตามให้กับ ทีมงานช้างป่าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับผมเพราะว่าวันนี้ช้างของทีมงานช้างป่าก็มาร่วม งานเยอะ